สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำทองหยอดค่ะ ก็จะมีไข่เป็ด มีใบเตย มีกลิ่นมะลิ มีน้ำเปล่า มีน้ำตาล มีแป้งข้าวเจ้า มีแป้งมัน มีเทียนอบ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมา อบแป้งกันก่อนนะคะ อบแป้งด้วยควันเทียนนะคะ อันนี้แป้งข้าวเจ้านะ อันนี้แป้งมันค่ะ เราก็จะอบ ไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ อบควันเทียนไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำ น้ำเชื่อมใสค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ใบเตยค่ะ น้ำตาลค่ะ ค่ะ เราจะทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เราจะไม่คนนะ เราจะทิ้งไว้แบบนี้ จนกว่าเขาจะเดือดนะคะ ค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำตาลก็ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปกรองค่ะ เราก็จะปิดแก๊สแล้วก็นำไปกรองเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะนำมากรอง เราก็จะปล่อยให้น้ำเชื่อมใสเย็นเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นจะหยดเอ่อ กลิ่นมะลิลงไปสักสองหยดนะคะ ประมาณสองหยดนะคะ ค่ะ เราก็จะปล่อยให้เย็นเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาตอกไข่เป็ดเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาแยกไข่ขาวไข่แดงนะคะ ใช้มือเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นสะดือเขานะ แล้วก็เด็ดเลย เด็ดออก เขาก็จะออกมาเลย เขาจะออกมาเป็นแผ่นเลยนะคะ เนี่ย เป็นแผ่นแบบนี้ เราก็จะเด็ดตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็จะ รวบผ้าเลยค่ะ รวบผ้าแล้วก็ บีบเอา ไข่ออกให้หมดนะคะ ค่ะจากนั้นเราจะใช้เครื่องตีไข่ให้ขึ้นฟูนะคะ ตีห้านาทีนะคะ ค่ะหลังจากครบห้านาทีแล้วนะคะ เราก็จะปิดเครื่องเลยค่ะ หลังจากครบห้านาทีแล้วเราก็จะปิดเครื่องเลยนะคะ ต่อมาเราจะใส่แป้งค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งเลยนะคะ แป้งที่อบควันเทียนครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆคนแบบนี้นะ คนให้ไวนะคะ แต่เบามือนะ คนให้ไวแต่ว่าเบามือ หลังจากแป้งเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะ ค่ะ ต่อไปไปทำน้ำเชื่อมข้นเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใบเตยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำตาลค่ะ เราจะรอให้เขาเดือดเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะช้อนใบเตยขึ้นเลยค่ะ ช้อนใบเตยขึ้นเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นถ้าเกิดสมมุติเป็นฟองแบบนี้นะคะ ยังใช้ไม่ได้นะ ถ้าสมมุติเราไม่มีน้ำเชื่อมเก่านะคะ เราจะต้องทำ ทำหยดลงไปสักสองสามลูกนะคะ เนี่ย เราจะต้องทำแบบเนี้ย หยดลงไปสักสองสามลูกนะคะ พอให้เขามีเชื้อไข่ เราจะทำแบบนี้ให้เขามีเชื้อไข่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีน้ำเชื่อมเก่านะคะ แต่ถ้าเรามีน้ำเชื่อมเก่า เราจะใส่น้ำเชื่อมเก่าลงไปค่ะ ค่ะ เราก็จะใส่น้ำเชื่อมเก่าลงไปนะคะ เราจะใส่น้ำเชื่อมเก่าลงไปเพื่อที่ให้เขาให้ให้เขามีฟองเอ่อหนาๆนะคะ เราถึงจะทำได้ ไม่งั้นลูกเขาจะแบนนะ ถ้าเราเราทำออกมาแล้วลูกเขาจะแบนลูกเขาจะไม่กลม เราต้องรอให้เขามีฟองเยอะๆ สำคัญต้องมีน้ำเชื่อมเก่านะคะ แต่ถ้าไม่มีน้ำเชื่อมเก่าเราก็สามารถทำแบบนี้ลงไป เพื่อที่จะให้น้ำเชื่อมเขามีไข่นะคะ มีเชื้อไข่ค่ะ หลังจากที่เขาเดือดแล้วนะคะ เขาก็จะมีฟองหนาๆแบบนี้นะ นี่ในกรณีที่น้ำเชื่อมเรามีน้ำเชื่อมเก่านะคะ ถ้าเราไม่มีน้ำเชื่อมเก่าให้เราหยอดลงไปสักสี่ห้าลูกนะคะ แต่นี้พอดีเรามีน้ำเชื่อมเก่า เราทำให้ดูนะ เราต้องให้ฟองเขาขึ้นสูงๆนะคะ ให้ฟองหนาๆค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหยอดขนมกันเลยค่ะ เราจะใช้ช้อนกาแฟ เอาตรงปลายช้อนนะ แล้วก็ใช้ใช้มือปาดลงไปค่ะ แล้วใช้ช้อนปาดตรงมือเราอีกทีหนึ่งนะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราทำหมดแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยให้เขาสักพักหนึ่งนะ ให้เขาเดือด สักพักหนึ่ง เราก็จะดู สีเขาจะออกสีเหลือง สีเหลืองฉ่ำๆหน่อยนะ เราถึงจะตักขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำลงไปนะคะ เพื่อที่เราจะดู เนี่ยเราก็จะดูว่า สีเขาเป็นยังไงบ้าง นี่เขาก็ฉ่ำแล้วนะคะ พอเขาฉ่ำแบบนี้เราก็จะตักขึ้นเลยค่ะ เนี่ยพอเขาฉ่ำแบบนี้เราก็จะตักขึ้นเลยนะคะ เนี่ยพอเขาฉ่ำแบบเนี้ยเราก็จะตักขึ้นเลยค่ะ ตักไปใส่น้ำ น้ำเชื่อมใสนะคะ น้ำเชื่อมใสที่ทำเอาไว้ นี่น้ำเชื่อมใสนี่เขาเย็นแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะพักเอาไว้น้ำเชื่อมใสนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเอา ขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะช้อน เศษไข่ออกนะคะ ช้อนออกให้หมดเลยนะ ก่อนที่เราจะหยอดครั้งต่อไปนะคะ ค่ะ พอเราช้อนขึ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อเจือจางนะคะ เพราะว่าน้ำเชื่อมเราเข้มข้นมาก เราก็จะรอให้เขาเดือด ฟองหนาขึ้นอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เขาเดือดแล้วฟองหนาแล้วเราจะหยอดขนมอีกรอบหนึ่งนะคะ ต้องรอให้ฟองเขาหนาก่อนนะคะ เราถึงจะหยอดขนมลงไปได้ ค่ะ หลังจากที่เราครบสิบนาทีแล้วเราก็จะตักขึ้นเสิร์ฟทันทีเลยนะคะ เห็นไหมเราก็จะได้เงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ ขนมทองหยอดเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นขนมมงคลใช้ในงานมงคลต่างๆนะคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ